เรื่องเล่าอาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน พลานไหว้ครู เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของสมาชิกท่านหนึ่ง ที่ไม่ประสงค์ที่จะออกนาม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ก่อนวันที่โรงเรียนของเราจะไหว้ครูเพียง1วัน วันนั้น อาจารย์จะให้นักเรียนทุกๆห้องทำพรานกันเอง หรือใครที่จะสะดวกในการสั่งทำ จากข้างนอก ก็ทำได้ แต่ห้องของเรา และพี่ๆม.6 ตั้งใจว่าจะทำพรานกันเอง โดยห้องของเรานั้นจะทำพานเป็นรูปเรือ โดยใช้ดินเหนียว ในการทำ แต่กว่าจะคิดกว่าจะทำ มันก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็นกว่าแล้ว พวกเรา จึงช่วยกันยกอุปกรณ์ ที่จะทำทั้งหมด ลงมาทำที่ด้านล่างของหอพัก ของเพื่อน ที่เราใช้เป็นสถานที่ในการทำพรานในครั้งนี้ พอทำไปได้สักพักหนึ่ง พวกพี่ๆม.6 พร้อมกับพรานก็มาถึงหอ แต่พี่ม.6 นั้น ทำพรานเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอก แต่ก็น่าแปลก เพราะพรานที่พี่ม.6 ทำนั้นทำเป็นรูปคล้ายกับหน้าของคน คือจะเอารูปหน้าคน ทาเป็นหน้าสีขาวซีดๆแล้วที่บนหัว ก็จะทำคล้ายๆกับมงกุฎครอบไว้ เหมือนนางรำ แล้วก็มีดอกไม้เสียบ ไปรอบๆแล้วพวกพี่ๆม.6 บอกว่าเดี๋ยวพี่จะฝากพลานอันนี้ไว้ที่นี่ก่อนและพี่จะไปทำธุระ พอได้สักพักหนึ่ง พี่ๆม.6 กลับมาพร้อมกับอาจารย์ประจำชั้น แล้วก็มานั่งทำต่อให้เสร็จ พอประมาณทัก3 ทุ่มกว่าพวกพี่ๆม.6 หลังจากทำเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือไปที่พรานของเขาและพรานของเรา หลังจากถ่ายเสร็จ พี่ๆและเพื่อนรวมถึงอาจารย์ ก็เข้ามาดูรูปที่ถ่ายกันเมื่อสักครู่นี้ พอพวกเขาเห็นภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ พวกเขาก็ร้องและบอกว่า ผีผีผี ผีอะไร พวกเพื่อนๆที่กำลังนั่งทำพานกันอยู่ ก็ตกใจ พวกที่อยู่ในหอชั้นล่างพอได้ยินอย่างนั้นแล้ววิ่งมาดู เพื่อนคนอื่นๆที่มีมอเตอร์ไซค์ ก็ลุกขึ้น แล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทันที คนที่อยู่ในหอ มาขอดูรูปที่ถ่ายพรานของพี่ๆม.6 เขาก็บอกว่า ในโทรศัพท์มือถือ ภาพที่ถ่ายออกมามันน่ากลัว แต่พานที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี้ มันไม่เหมือนกับในโทรศัพท์ที่ถ่ายมา มันน่าจะมีอะไร นอกเหนือจากนี้ รูปที่ถ่ายออกมาเป็นรูปของหน้านางรำ ใครเคยดู ภาพยนตร์เรื่องผีไม้จิ้มฟัน ก็คงจะจำกันได้ แต่จะแตกต่างกันเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พอเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่ง พวกที่อยู่ที่หอก็ลงมาเอาพานครู ไปทำในห้องต่อจนเสร็จ ทั้งที่กลัวแต่ก็ต้องทำ ส่วนของพวกพี่ๆม.6 นั้น อาจารย์บอกว่า ให้ไปทำใหม่ ทำแบบธรรมดา ไม่ต้องทำอะไรที่มันพิสดารแบบนี้ พวกพี่ๆม.6 ก็ได้นำพาน กลับไปแก้ไข และเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการทำไป จนเสร็จ พอเช้าวันรุ่งขึ้น ก็จะมีพิธีไหว้ครู แต่ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนกัน พวกเราทุกๆคนก็ไปไหว้ศาลที่โรงเรียน เพื่อขอขมาราโทษในสิ่งที่ทำโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม พิธีในวันนั้น ก็ผ่านไปได้ด้วยดี โดยไม่มีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้น อีกเลย เรื่องนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์